ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคนครับ อยู่กับเคนที่ GEAR UP ครับ ตอนนี้นะ อาจจะลมแรงนิดนึงนะ เราอยู่ริมทะเลนะครับ ที่ขนอมสิชลนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองนะครับ กับคันนี้ New Mitsubishi Pajero Sport ก่อนหน้านี้เรามีคลิปนะครับที่พาชมรายละเอียด detail รอบคันไปแล้วว่ามีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตรงไหนกันบ้างครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะพาไปลองขับกันนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะพาไปลองขับ ลองมาดูนะครับรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงในจุดสำคัญสำคัญบางจุดกันก่อนกันแบบสั้นๆ รวบรัดไวๆครับเดี๋ยวเราจะได้ไปลองขับกันเพราะว่ารถคันนี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับชุดเกียร์นะครับการปรับ อะไหล่ของตัวระบบกันสะเทือนช่วงล่างเนี่ยเขาบอกว่าเป็น part number คนละตัวเลขกันเลยก็คือเป็นโช้คตัวใหม่เลยนะครับแล้วก็ feeling ของพวงมาลัยมีการปรับเปลี่ยนด้วยเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวไปลองขับกันแต่ก่อนอื่นครับไลค์ Subscribe แชร์ให้เคนสักนิดนึงโอ้โหเสียงเป็นอะไรครับเนี่ยนี่ครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่ารอบคันมีอะไรเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจกันบ้างครับ New Mitsubishi Pajero Sport Minor Change ที่ ดูบนถนนไวๆขับผ่านไวๆมองเห็นไวๆก็นึกว่ารุ่นเดิมนะครับ ภายนอกนะครับคันนี้จะเป็น Elite Edition ขับ สี่ นะครับจะมีทั้งหมด สี่ รุ่นย่อยด้วยกันนะครับแต่ละรุ่นย่อยของเขาเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันที่แตกต่างกันไป สอง รุ่นล่างอ่ะผมแอบเห็นมาว่ารุ่น Prime กับรุ่น Ultra ยังมีถุงลมสองใบอยู่เลยอะนะต้องซื้อ Elite ถึงจะได้แบบถุงลมเจ็ดอะโอ้โหอันนี้ก็แตกต่างกันเกินไปมากพอสมควรเลยเพราะว่าราคาจำหน่ายนะครับรุ่น Prime เนี่ยก็คือล้านสามแปดเก้าแล้วนะส่วนรุ่น Ultra ล้านห้าสองเก้านะครับ Ultra เนี่ยจะเป็นรุ่นที่มี belt ดึง two way เฉพาะคนขับด้วยนะครับแต่ถ้าซื้อ Elite นะครับเมื่อจะเป็นขับสองขับสี่เนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทแล้วก็หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทเนี่ยก็จะมีเรื่องของถุงลมที่เป็นเจ็ดตำแหน่งแล้วนะครับกันชนหน้านะครับกระจังหน้ามีการปรับดีไซน์ใหม่นี่กระจังด้านบนของเขาเป็นแบบนี้นะจุดตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือน honeycomb นะครับเซ็นเซอร์กระยะสี่ตำแหน่งแล้วก็ชิ้นชายกันชนบริเวณนี้ก็มีการปรับดีไซน์ใหม่ด้วยเช่นเดียวกันไฟยังเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับที่เป็นแบบ bi-beam เนาะ Daytime Running Light ไฟต่างๆสวยงามเหมือนเดิมครับล้อแม็กสิบแปดนิ้วใหม่นะครับยางเขาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนยางให้ดูเป็นยางที่ดู เอ ที มากยิ่งขึ้นเนาะ โยโกฮาม่า Geolandar นะครับ จี เก้าสิบสี่ นะครับซีรีส์ยาง สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ก็มีการปรับเรื่องของซีรีส์ยางแล้วก็ล้อแม็กด้วยนะยางก็จะมีความออฟโรดมากยิ่งขึ้นแต่ก็ไม่ได้มีเสียงรบกวนเข้าไปในตัวห้องโดยสารเยอะมากนะครับ ด้านข้างตัวรถจะเห็นว่ากระจกข้างเป็นสีดำมือเปิดประตูนะครับเป็นสีดำทุกตำแหน่งแล้วก็ ตัวที่เป็น Elite Edition เนี่ยมี rack หลังคาสีดำแล้วก็หลังคาจะเป็นสีดำด้วย แต่ถ้ารถตัวที่เป็นสีดำหลังคาเขาก็จะดำอยู่แล้วนะครับ มาดูที่ด้านท้ายนะครับ คิ้วบริเวณนี้เป็นสีดำแล้วก็ชายกันชนด้านล่างเป็นสีดำเซ็นเซอร์กระยะด้านหลังมีมาให้สี่ตำแหน่งนะครับ คันนี้มีกล้องรอบคัน ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ สปอยเลอร์บริเวณนี้ ชุดแต่งของตัว Elite Edition นะ ถอยมาดูเห็นไหมอย่างที่บอก แทบไม่รู้สึกว่าต่างไปจากรุ่นเดิมก่อนหน้านี้ตรงไหนฝาท้ายไฟฟ้านะครับ คลิกด้านข้างได้ แล้วก็ด้านในเนี่ยฟรึบนี่ เป็นการตกแต่งใหม่นะครับ สีดำตัดกับสีแดง Burgundy Red สีดำเนี่ยเขาก็จะเดินตะเข็บเป็น diamond cut ด้วย แล้วก็ตัวเบาะของเขาเนี่ยเป็น heat guard นะครับ ที่แผงประตูด้านข้างนะครับพลาสติกขึ้นรูป ตัวที่หุ้มหนังเดินตะเข็บเนี่ยจะเป็นสี Burgundy Red แล้วก็ trim ตกแต่งตรงนี้ จะเป็นสีไทเทเนียมรมดำด้านหน้าเองก็จะเหมือนกันนะครับ ก็คือ trim การตกแต่งเป็นไทเทเนียมรมดำนะ นี่เห็นไหมไทเทเนียมรมดำนะครับหุ้มหนังเดินตะเข็บเป็น Burgundy Red เบาะปรับไฟฟ้าผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ฝั่งผู้ขับขี่เองเดี๋ยวเราไปดูกัน ฝั่งผู้ขับขี่นะครับ เบาะปรับไฟฟ้าของเขามี lumbar support เหมือนเดิมเลยนะ คือต้องบอกว่าเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเกียร์ใหม่แต่เรื่องของฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยที่อยู่ใน Elite ก่อนอันนี้ที่ใส่เข้ามาให้เยอะๆท่วมๆอ่ะก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับเบาะปรับไฟฟ้าพร้อม lumbar support ฝั่งผู้โดยสารเบาะปรับไฟฟ้าลำโพง แปด ตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับก็คือเป็นลำโพง แปด ตำแหน่งที่เหมือนในตัวก่อนหน้านี้เลยนะครับอีกจุดหนึ่งที่อาจจะไม่ทันสังเกตกันก็คือฝ้าหลังคาของเขาเปลี่ยนเป็นสีดำพอฝ้าเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับตัวหน้าจอ สิบสอง นิ้วเนี่ยที่ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อ ยู เอส บี ได้ก็ปรับเป็นสีดำด้วยเนาะตัวนี้เขาจะแถมลำโพงที่เป็นลำโพงอินฟราเรดนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยสองอันด้วยเอาไว้ให้ลูกๆที่นั่งด้านหลังเนี่ยดูหนังแยกได้กับเครื่องเสียงหลักไปเลยนะครับฟึบหน้าจอนะครับเรือนไมล์แปดนิ้วใหม่เห็นนะเป็น ที เอฟ ที นะครับที่แสดงผลได้เนียนมากๆนะครับจุดนี้ต้องบอกว่า interface ต่างๆความเนียนลื่นไหลของหน้าจอทำมาได้ดีมากๆนะครับถ้าอยากดูเต็มๆก็ในคลิปที่พาชมรอบคันเนี่ยจะละเอียดกว่านี้นะครับหน้าจอจุดนี้แปดนิ้วเหมือนกันเนาะสามารถที่จะเปิดดูกล้องรอบคันได้นะครับด้วยการกดปุ่มที่พวงมาลัยเนาะพวงมาลัยเองก็เป็นพวงมาลัยใหม่มี paddle shift นะครับพวงมาลัยฝั่งนี้ควบคุม infotainment ต่างๆฝั่งนี้ควบคุม adaptive cruise control นะครับที่จะดีกว่า Triton Athlete ด้วย Athlete เนี่ยถึง สามสิบครับตัดตัวนี้ไม่ตัดนะครับดูกล้องกัน อาจจะแสงเยอะๆฝ้าๆฟุ้งๆนิดนึงนะครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยเนาะกล้องรอบคันพอใช้ได้นะลองไปดูในคลิปที่พาชมกันเต็มๆอีกทีนึงนะครับระบบแอร์นะครับแยกซ้ายขวา Dual Zone พร้อม Nano อี เอ็กซ์ อันนี้มีมาอยู่แล้วเนาะช่องจ่ายไฟ ยู เอส บี สองตำแหน่งนะครับเป็น ยู เอส บี เอ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ ด้านหลังเองก็เป็น ยู เอส บี เอ สองตำแหน่งนะครับแอร์ของเขาเนี่ยจะอยู่บนฝ้าหลังคาแล้วก็ Wireless Charge นะครับ Hill Descent นะครับตัว Off Road Mode สี่รูปแบบนะครับแล้วก็ ระบบขับเคลื่อนของเขาที่มี All Time four Wheel เป็นจุดเด่นของ Mitsubishi เลย เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold ใต้ที่เท้าแขนนะครับจะเป็นช่องเก็บของ ซึ่งตอนนี้จะเก็บตัวหูฟังของจอด้านหลังเอาไว้ นี่มือโหนก็ครบๆนะ ฝั่งนี้ก็มีประตูบานหนึ่งมีมือโหนสองอัน แล้วก็ม่านบังแดดเนี่ยมีไฟส่องสว่าง ทั้งสองตำแหน่งเลยนะครับ กระจกหลังตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะ ไม่มีซันรูฟนะครับ แต่ก็ได้จอแบบนี้มาแทน แล้วฝ้าสีดำใหม่เนี่ยผมว่าดูสปอร์ต ดูเท่ขึ้นเยอะเลยนะฮะ ดูเท่ขึ้นเยอะเลย เนี่ยเบาะท้ายนะครับ อาจจะมีจุดสังเกตนิดนึงคือตัวเบาะท้ายของเขาอะ มันจะเลื่อนหน้าถอยหลังไม่ได้ คือปรับเอนนะครับ พับลงมา หกสิบ สี่สิบ ได้ ปรับเอนไปข้างหลังได้แบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเห็นไหม แต่ว่าจะเลื่อนหน้าถอยหลังไม่ได้นะครับ เรามีคลิปเนาะที่เรารีวิวการลองนั่งแต่ละแถวเนี่ย แยกกันด้วยใน Mitsubishi Triton Elite Model Year สองพันยี่สิบสาม ฝากไปย้อนดูกันได้นะครับสำหรับใครที่อยากเห็นว่าเออเคนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยนั่งแล้วเป็นยังไงบ้างนั่นคือแอร์นะครับ ตรงนั้นคือแอร์ตรงนี้ปลั๊กไฟบ้าน เอ ซี สองสองศูนย์ วี แล้วก็ ยู เอส บี ฮึบนี่ ยู เอส บี เอ สองตำแหน่งด้วยกันนั่นเองนะครับ เอาละครับทีนี้ครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปลองขับกันนะแต่ถ้าใครที่ไม่อยากนั่งไปกับเราเนี่ยผมจะสรุปสั้นๆอย่างนี้แล้วกัน เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับที่เป็น Hyper Power เนี่ยต้องบอกว่ามีความ smooth ในการส่งกำลังที่ดีมากๆนะครับคือเนียนมากขึ้นกว่าเดิม เครื่องยนต์เดิมเนี่ยของเขาเนี่ยจะมีการอมแล้วคายทีเดียวนะครับทำให้บางทีมันพุ่งมันพรวดมันพลาด แล้วก็การควบคุมรถในโค้งเนี่ยไม่ค่อยดี มากเท่าตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยคือด้วยความเนียนของเครื่องยนต์ Hyper Power มันทำให้มีความ linear นะครับความเนียนในการส่งกำลังก็คือ smooth มากๆเวลาเติมคันเร่งในโค้งนะครับเวลาเติมคันเร่งเร่งแซงเนี่ยก็จะมีการส่งกำลังที่ smooth นะครับต่อเนื่องยาวจนถึงความเร็วปลายสุดคันเร่งของเขาเลยนะครับแล้วก็เสียงเครื่องยนต์เนี่ยดังน้อยลง แรงสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์น้อยลงอันนี้คือรู้สึกได้ชัดเจนนะครับช่วงล่างมีความกระชับมากขึ้นแต่ก็ยังมีการโคลงตัวที่เยอะนะครับและมีความนุ่มตามสไตล์ของ ปาเจโร่เนี่ยเหมือนเดิมแต่จะสัมผัสได้ว่าในการเปลี่ยนเลนเร็วๆเนี่ยมีความกระชับขึ้นพวงมาลัยเนียนมือขึ้นนะครับควบคุมรถในโค้งเนี่ยได้ดีขึ้น smooth ขึ้นพอประสานทุกอย่างเข้าไปเนี่ยกลายเป็นว่า Pajero Sport คันนี้ขับขี่ใช้งานได้เนียนขึ้นนะครับท่องเที่ยวเนี่ยเหนื่อยน้อยลงห้องโดยสารเองช่วงล่างเองก็มาในโทนนุ่มเหมือนเดิมนะครับใครที่รู้สึกว่าครอบครัวเนี่ยชอบเดินทางนะครับอยากได้รถนุ่มนั่งสบายเนี่ยอาจจะไม่ได้เปลี่ยนเลนกระฉับกระเฉงมุดไปมุดมาแบบนี้ยังไง Pajero Sport ก็ถือว่าเป็นรถที่มีความเหมาะมากๆนะครับช่วงล่างนุ่มพวงมาลัย handling ได้ดีขึ้นที่สำคัญเครื่องยนต์ส่งกำลังได้ smooth มากยิ่งขึ้นเอาแหละสรุปคร่าวๆให้แบบนี้นะครับถ้าอยากไปลองขับกันดูไลค์ Subscribe แชร์นะครับแล้วเดี๋ยวขึ้นรถครับนั่งไปด้วยกันครับ และตอนนี้ครับทุกคนเราอยู่ด้านในของ Mitsubishi Pajero Sport ที่เป็น Minor Change สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับ มีพี่เอ๋เล่าเรื่องรถนะครับ กับพี่แว่นของ Dive Tripper นะครับ มาร่วมกันในครั้งนี้นะพี่แว่นยังต้องรอไม้ถัดไปถึงจะได้ลองขับ แต่ขาพี่แว่นเนี่ยจะมีออฟโรดด้วยเขาบอกว่าจะได้ลองใช้แบบ สี่ เอช อะไรอย่างนี้ แต่ช่วงของเราเนี่ยก็จะเป็นทางเรียบนะครับ เป็นทางหลวงชนบทซะส่วนใหญ่ฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความเร็วเรื่องของอัตราเร่งต่างๆเนี่ย คลิปนี้ไม่มีเดี๋ยวไว้ยืมกันไปอีกที เพราะว่าอยากรู้เหมือนกันว่าเครื่องยนต์ใหม่ที่เป็น Hyper Power เนี่ยจะโดดเด่นแค่ไหนในเรื่องของอัตราเร่งแรงม้าเขาเพิ่มขึ้นมานิดเดียวนะครับจาก หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าแรงบิดเท่าเดิม สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรสำคัญเลยคือการเปลี่ยนเกียร์นะครับจากชุดเกียร์ แปด สปีดเนี่ยเหลือ หก สปีดก็คือยกเครื่องยกเกียร์เนี่ยยกมาจากไตรตันที่เป็นตัว All New ของเขาเลยนะครับ Hyper Power เครื่องยนต์ลูกนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไร internal item เนี่ยเยอะมาก เปลี่ยนเรื่องของชิ้นส่วนข้างในเยอะมากนะครับมันจะเป็นโซ่ timing ต่างๆ เปลี่ยนเยอะทำอะไรบ้างก็คือเรื่องของค่าไอเสียด้วยที่จะผ่าน Euro ห้า แล้วเนาะยังไม่ต้องเติม AdBlue นะครับผ่าน Euro ห้า แล้วก็จะมีเรื่องของความทนทานของเครื่องยนต์การระบายความร้อนที่ดีมากยิ่งขึ้นความเรียบเนียนของการส่งกำลังที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่คือความโดดเด่นของเครื่องยนต์ Hyper Power ที่เปลี่ยนมาใช้ในปาเจโร่เป็นครั้งแรกก่อนหน้านี้มันเป็น MIVEC สองจุดสี่ เนาะเครื่องยนต์ก็ถือว่ามีพละกำลังในการเร่งแซงในการทะยานเนี่ยที่โอเคนะเดี๋ยวเรามาลองกันดูครับผมว่าเครื่องยนต์ใหม่ สองจุดสี่ เป็นยังไงบ้างและอีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกว่าสำคัญไม่แพ้กันเลยคือการปรับช่วงล่างพวงมาลัยนิดหน่อยเขาบอกว่านิดหน่อยนะครับแต่คำว่านิดหน่อยเนี่ยคืออะไรนะพี่เอ๋
ครับผม
item number ไปเปลี่ยนเลขไปเลย
ใช่ครับ ก็คือเปลี่ยน part หลักครับ
ใช่เปลี่ยน part ไปเลยไม่ใช่แค่ part เดิมจูนนะครับเขาบอกว่าเป็นการเปลี่ยน number ของเอ่อ item อะไรเลยเพราะว่ามันมีเรื่องของการปรับ weight balance ใหม่เครื่องยนต์ใหม่เกียร์ใหม่นู่นนี่นั่นใหม่น้ำหนักตัวรถเท่าเดิมก็จริงนะครับแต่เครื่องยนต์เบาลง weight balance มันก็จะเปลี่ยนด้วยอ่ะตรงนี้ลองไปทางขวาดูครับฟึบเหมือนเดิมเลยครับ
อืม
ในการโยนตัวเนี่ยเรียกว่าเหมือนเดิมแต่ผมรู้สึกว่าเก็บตัวได้กระชับขึ้นนะคือมันยังโคลงตัวอยู่นี่คืออาการเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของปาเจโร่เลยคือเวลามุดมุดเปลี่ยนเลนเร็วๆครับมันจะมีอาการโคลงตัวเยอะแต่ว่าที่รู้สึกคือเหมือนมันเก็บตัวได้กระชับขึ้น
อืม
ลองอีกสักทีหนึ่งนะครับไปทางซ้ายนะครับสาม สองไปเออมันกระชับขึ้นปกติตอนห้อยมันจะย้วยกว่านี้นะพี่เอ๋
อ่า มันจะโค้งใช่ไหม
ใช่มันจะโคลงกว่านี้แต่เนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเออเขาดูกระชับขึ้นในการ
อ่าครับ
เก็บตัวของช่วงล่างในการเปลี่ยนเลนแบบบุนๆครับไปขวาครับซ้ายครับเออต่อเนื่องหนึ่งสองเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามีการคืนตัวที่กระชับขึ้นนะครับถ้าเป็นปกติเนี่ยมันจะรู้สึกว่าย้วยกว่านี้ อ่ะเขาบอกว่ายังปรับให้มีความนุ่มนวลเหมือนเดิมนี่แหละคือนั่งสบายเหมือนเดิมแต่เมื่อกี้ที่ลองดูในการเปลี่ยนเร็วๆเนี่ยเออผมว่าเก็บตัวได้กระชับขึ้นอันนี้ลองให้ชมกันนะครับเผื่อใครอยากรู้ว่าเออเวลามุดๆเนี่ยดีขึ้นไหมช่วงล่างที่ปรับใหม่เป็นยังไงก็ลองให้เห็นกันแบบเมื่อสักครู่นะครับไม่ได้จะทำกันตลอดทำกันตลอดก็อ้วกกันพอดีนะครับมันอันตรายด้วยนะครับในการขับขี่อ่ะลองดูตรงนี้ในการส่งกำลังความเร็วนะครับตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยนะเดี๋ยวจะย่นไปหาคันข้างหน้าครับสาม สอง หนึ่งขึ้นเขาด้วยเนี่ยเหยียบเต็มคันเร่งไปเลย รอนิดนึงนะเน้นความนุ่มนวลเขาจะมีการถอนสักวินิดๆนึงนะครับ ร้อยสามแล้ว ร้อยสี่แล้ว ร้อยห้า ที่รู้สึกเลยคือความสั่นสะท้านความกล้าของเครื่องยนต์ในเวลาที่เราเหยียบเร่งแซงแบบเต็มคันเร่งเนี่ย มันดีขึ้นเยอะมากนะพี่เอ๋นะ
ใช่ครับ มันมีความรู้สึกว่ามัน มันนุ มัน มันเงียบขึ้น
มัน smooth ขึ้นมันเงียบขึ้น
เออแล้วมันก็ต่อเนื่องไปไล่ได้ด้วย
ถ้าเป็นเครื่องยนต์เก่าเนี่ยเวลาที่เราลองเหยียบเร่งแซงนะครับจะรู้สึกได้เลยว่า
อา เสียงเครื่องมันดังอะใช่
เสียงเครื่องยนต์เนี่ย มันจะแผดกว่านี้มันจะกร้าวกว่านี้นะครับ
อะฮะ อะฮะ
อีกอย่างหนึ่งเลยคือตัว แรงสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์อ่ะจะรู้สึกว่าเออตัวรถสั่นสะท้านกว่านี้นะครับแต่พอเป็น
อืม
Hyper Power เนี่ยเออ เสียงเครื่องยนต์เนี่ยที่อยู่ในรอบสูงและดังๆเนี่ย หายไปเยอะมาก
ใช่ ๆ
แล้วก็การสั่นสะเทือนของสะท้านของเครื่องยนต์ที่เข้ามาถึงตัวรถเนี่ยถึงตัวผู้ขับขี่เนี่ยน้อยมากๆเมื่อเทียบกันนะเอออันนี้ผมว่าน่าจะตอบโจทย์คนที่ชอบการเดินทางแล้วอยากได้ความสบายมากขึ้น
อืม เสียงมันไม่ดังน่ากลัวไง
ใช่ครับถ้าตัวเก่าเนี่ยเหยียบปุ๊บแล้ววูดอันนี้
เร่งเครื่องมาเออ
เงียบเนียนส่งกำลัง smooth แรงสั่นสะเทือนน้อยในเรื่องของเกียร์จังหวะเมื่อกี้ครับ เวลาเรากดเต็มคันเร่งอ่ะก็จะมีสักนิดนึงที่เรารู้สึกว่ามีรอยต่อที่มันงืบ
ครับ อืม
งืบ จะไม่ได้รู้สึกว่าเนียนเหมือนตอนแปด speed
อา
อันนี้ที่รู้สึกนะเดี๋ยวทุกคนอยากให้ทุกคนไปลองดูนะ
แปดสปีดดูเนียนกว่า ถูกไหม?
ถ้าแปด speed เนี่ยเวลาเราเหยียบเร่งแซงลากยาวๆแบบเมื่อสักครู่นะครับพี่เอ๋เคนจะรู้สึกว่าเออมีความเนียนกว่าในรอยต่อนะแต่ถามว่าแปดมันเนียนกว่าไหมมันก็เนียนกว่าแหละ
ครับผม อา ครับ
แต่ว่าหก speed ที่มากับเครื่องชุดนี้ผมว่าก็ไม่ได้แย่เนี่ยรอยต่อมันก็ นิดหน่อยตามสไตล์รถกระบะอยู่แล้วนะครับแต่แปด speed เนียนกว่าไหมอันนี้ก็จะพูดจากใจว่าเนียนกว่าแต่ที่มีมาเป็นหก
อา
speed เนี่ยไม่ได้แย่นะฮะ กดไปครับ โค้งขวาตรงนี้ครับ เต็มคันเร่งมาเลย เฮ้ย มีลอยๆหน่อยตามสไตล์ปาเจโร่นะครับ เออ
เป็นไง?
ผมว่าช่วงล่างกับพวงมาลัยทำไมมันรู้สึกดีขึ้นวะรู้สึกมั่นใจขึ้นนะในการเข้าโค้งนะ
เอาจริงๆ เอาจริง ๆเป็นไง?
เออผมรู้สึกว่ามัน เออมันมั่นใจขึ้นนะ
เออ
เขาบอกว่าเปลี่ยนไม่เยอะนะ
แค่เปลี่ยนพวงมาลัย <chuckles> แค่เปลี่ยนพวงมาลัย
ไม่ใช่พวงมาลัยอันเนี้ยมันเปลี่ยนรูปลักษณ์พี่เอ๋
<chuckles>
แต่เขาบอกมันก็จูนขึ้นนิดหน่อยแล้วก็ในการขับขี่ที่ความเร็วต่ำจะรู้สึกได้ว่าเวลาเราถอยออกจากบ้านนะครับหรือขับขี่ความเร็วต่ำเนี่ยจะรู้สึกว่าพวงมาลัยมันไม่หนักเหมือนตัวเก่า
เออถูกต้อง ครับ อืม จริง
ตัวเก่าพวงมาลัยเนี่ยเวลาถอยยึกยักยึกยักเนี่ยคนที่เหมือนบ้านซอยแคบอย่างเงี้ย
ครับ
จะรู้สึกได้เลยว่าพวงมาลัยเขามีน้ำหนัก นะครับพวงมาลัยจะค่อนข้างโอ้โหน้ำหนักเยอะเลย
แล้วขับยาก ตอนนั้นมีความรู้สึกว่าขับยากใช่
แล้วเหนื่อยแล้วต้องสาวความเร็วต่ำต้องความเร็วลอยลำไปแล้วแต่ว่าอันเนี้ยที่ลองมานะครับลองถอยในที่แคบ
อืม
ลองค่อยๆไหลออกจากปั๊มแบบที่คุณผู้ชมเมื่อสักครู่เงี้ย เวลาเลี้ยวออกจากช่องออกจากอะไรอ่ะ เอ้ยผมว่ามันมันเนียนมือขึ้นเยอะนะ
อืม
มันเบามือขึ้นเยอะนะครับเนี่ยแหละพอเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเกียร์ช่วงล่างพวงมาลัยก็ต้องปรับให้เหมาะสมกันด้วยเนี่ยความเร็วต่ำคือน้ำหนักมันก็ยังมีแหละครับตามสไตล์พวงมาลัยไฮดรอลิกนะแต่จะรู้สึกว่าเออมันมีความ เนียนมือขึ้นแล้วกันประมาณนี้นะครับเออแล้วช่วงล่างอ่ะเขาบอกว่าก็เน้นความนุ่มนวลจริงๆก็เหมือนเดิมแหละผมว่าไม่เหมือนเดิมที่ผมรู้สึกทั้งในการเปลี่ยนเลนแบบมุดๆเร็วๆทั้งในการ cornering เมื่อสักครู่ ผมรู้สึกว่ามันกระชับขึ้น
อืม
เออเออเป็นการปรับเปลี่ยนในเรื่องของ driving dynamic ที่ รู้สึกอะ
สวยสวยอยู่
ตรงนี้ขออนุญาตลองกดแซงดูไปครับสาม
มามามา
สองไปเหยียบเต็มคันเร่งฟืดรอนิดนึง ไม่ได้แบบว่าพุ่งทะยานกระโชกโฮกฮากอะไรแต่ว่า พอรอบมันมาเนี่ยกวาดเดินดีเหลือเกิน
อืม
เนี่ยไหลๆเลยนะครับไหลๆเลย การเร่งแซงก็จะต้องรอนิดนึงหรือจะอาจจะต้องใช้ paddle shift ช่วยนะครับเพราะว่า Pajero Sport เนี่ยยังคงมี paddle shift อยู่นะแม้ว่า Titan Athlete เนี่ยจะไม่มี paddle shift ให้แต่ว่า Pajero Sport มี paddle shift ให้แต่เป็น paddle shift ที่ติดอยู่กับคอนะครับคือเลี้ยวพวงมาลัยไปเนี่ย paddle shift ไม่เลี้ยวตามอันนี้เป็น จุดที่น่าหงุดหงิดสำหรับคนที่อาจจะชอบเดินทางนะครับเวลาแบบทางโค้งขึ้นเขาอะไรแบบนี้อยากได้ paddle shift แบบติดมือ ก็จะไม่ได้ก็ต้องตบกันให้จบก่อนหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือ ตบที่คันเกียร์ตรงนี้ได้ก็ สะดวกขึ้นนะครับเลือกเอาว่าจะเอาที่ paddle shift หรือจะเอาที่ตัวคันเกียร์ตรงนี้ตบได้เหมือนกันหก speed เหมือนกันนะครับตัวหน้าจอเนี่ยผมชอบมากเลยว่ะหน้าจอแปดนิ้วใหม่เนี่ยโอ้โห interface ดีไม่ย้อนแสงแล้วก็มองมุมไหนก็ชัดเลยนะครับแล้วก็ความเนียนตาความ smooth ของ frame rate เนี่ยทำได้ดีมากๆโอ้โหความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบตรงนี้เป็นยังไงเก็บเสียงดีนะ แล้วเนี่ยครับรอบประมาณ สองพัน รอบเนี่ยเสียงเครื่องแทบไม่เข้ามาในห้องโดยสารเลย เสียงลมมีนะครับที่ความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบตอนนี้เพราะว่ามันเป็นทางเขาด้วยนะครับแล้วจะเห็นว่าข้างนอกต้นไม้เนี่ยกระพือตลอดนะก็จะมีเสียงลมที่หูช้างด้านข้างนะครับแต่ด้านหน้าเนี่ยผมว่าทำได้ดีมากเงียบเลย นะฮะเงียบเลยกระจกหลังก็ตัดแสงอัตโนมัติมีกล้องบันทึกภาพมาให้ด้วยเจออะไรพูดไปเรื่อยนะตรงนี้เพราะว่าความเร็ว ตรงนี้ไหลๆไปเรื่อยๆนะครับเนื่องจากทางที่เรามาเนี่ยก็จะเป็นทางหลวงชนบทนะครับก็จะเป็นสองเลนสวนจะเป็นส่วนมากขับแบบ cruising ตามสไตล์รถเดินทางจริงๆเนี่ยมิตซูบิชิบอกว่าอยากให้มาลองกันแบบนี้เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของ Pajero Sport เนี่ยก็คือ เน้นใช้รถในการเดินทางท่องเที่ยวแบบเรื่อยๆชิลๆแบบนี้เนี่ยแหละอ่ะก็มาลองกันดู เนี่ยเนี่ยเห็นไหมพอเกียร์หกสปีดมันมีเห็นไหม งึงนิดนึง
อืม
มันมีเห็นไหมคานิดนึงถ้าเป็นแปดสปีดมันจะ อาจจะเนียนกว่านี้นะครับเพราะว่าก็ไม่ได้ขับมาปีหนึ่งแล้วปาเจโร่เนี่ยตั้งแต่ตัว Elite ตัวเก่านะครับอีกอย่างที่เคนชอบภายในคือ เอ่อตัว ระบบฟอกอากาศที่เป็นหนึ่งเดียวที่มีให้ในรถกลุ่มนี้ก็คือ Nano อี เอ็กซ์ คนอื่นเนี่ยอย่าว่าแต่ Nano E เลยบางรุ่นบางยี่ห้อไม่กรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยซ้ำ แต่ว่าเนี่ยแหละครับการซื้อรถปลายอายุมันดีตรงนี้ออปชั่นมันใส่เต็มมากๆ Nano อี เอ็กซ์ เนี่ยดีกว่า Nano E ตรงที่เขาจะมีเรื่องของการปล่อยประจุที่เป็นละอองขนาดเล็กนะครับนอกจากเรื่องของการกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับการฆ่าเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียการป้องกันตัวคนที่แพ้ละอองเกสรดอกไม้หรือว่าควันพิษต่างๆแล้วเนี่ย Nano อี เอ็กซ์ มันจะมีเรื่องของการปล่อยประจุความชื้นมาทำให้คนที่อาจจะผิวแห้งกร้านง่ายเนี่ยสาวๆเงี้ย ตัวนี้ช่วยนะ ในเรื่องของความชุ่มชื้นของผิวด้วยนอกจากการกำจัดพวก particle ขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ฝุ่นละอองเกสรอะไรพวกนี้นะครับ นี่เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันจะมีงื้องื้อขึ้นมานิดนึงเวลาที่เราเบรกชะลอนะครับอ่ะซ้ายไปตรงนี้ครับ เข้าสองเลนอย่างเดียวเลยนะฮะลองกันแบบเท่าที่ไปได้นะ นี่นี่อืมสัก สามพัน รอบเนี่ยเสียงเครื่องถึงจะเริ่มรู้สึกว่าเข้ามาเยอะนะฮะ จริงๆอย่างนี้ผมอยากให้เปลี่ยนนะจอเนี่ย ผมรู้สึกว่ายุคนี้จอควร ใหญ่กว่านี้นะครับอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกแปลกใจก็คือ ตัวกล้องรอบคันเขาอะ ปกติความเร็วเกินสักสามสิบเนี่ยจะเปิดไม่ได้แล้ว แต่ของ Pajero Sport ครับสามารถดูกล้องด้านข้างได้ ดูเส้นด้านข้างได้นะครับ เนี่ยเส้นมุมซ้ายดูได้นะแล้วก็มีปุ่ม Physical Button ด้วยอันนี้ผมว่าดีงามกดใช้กดดูได้ง่ายนะครับเหยียบไปตรงนี้ครับ เนี่ยถ้าจังหวะรอบเขามารอบเขาถึงเนี่ยเหยียบแป๊บเดียวเขากวาดเลยนะฮะแต่ถ้ารอบต่ำๆอยู่เนี่ยก็อาจจะต้องตบเกียร์ช่วยเขานิดนึงนะ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองเร่งแซงดูแบบที่เคนไม่ตบเกียร์ช่วยนะครับ รอบมาคาร้อยสามสองไป เนี่ยเห็นไหมเรี่ยวแรงในการเร่งแซงเนี่ยมีนะครับแล้วก็ความนุ่มนวลเนี่ยเห็นไหมถ้าเปลี่ยนเลนเนียนๆแบบนี้ในการเร่งแซงเนี่ยมันไม่รู้สึกหรอกครับว่าช่วงล่างเขามีการโคลงมีการโยนที่เยอะอะ เนี่ย สบายๆเลย ลองนะฮะฟึบฟึบเห็นไหม ผมว่าการโยนตัวเขา เก็บกระชับขึ้นเยอะเลยนะครับใน สองพันยี่สิบสี่ New Mitsubishi Triton ตรงนี้อ่ะไหนๆก็ความเร็วชะลอตัวแบบนี้นะครับมาลองเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่แล้วกันคันนี้ Diamond Sense เนาะครบนะครับแจ้งเตือนด้านหน้าพร้อมชะลอ Rear Cross Traffic Alert นะครับแจ้งเตือนช่วยเบรกด้านหลังตัดคันเร่งอัตโนมัตินะครับเมื่อมีการแบบเหยียบคันเร่งแบบ ผิดปกติแบบจะเหยียบเข้าใส่กำแพงด้านหน้าจะเหยียบเข้าใส่รถคันด้านหลังอะไรแบบนี้เขาจะมีการตัดคันเร่งอัตโนมัติมาลอง Adaptive Cruise Control กันครับกดปุ่มนะครับที่พวงมาลัยปึ๊กลงไป นะครับเขี่ยลงปุ๊บเป็นการเซตนะครับผมเซตไว้สักหนึ่งร้อยสิบละกันความเร็วนะครับแล้วก็ระยะจากคันด้านหน้าเนี่ยขออนุญาตเซตเป็นใกล้ที่สุดนะครับ หนึ่งร้อยสิบก็อาจจะแช่เกินไปโยนเข้าไปหาเขาก่อนปื๊ด โอ้โหหนึ่งร้อยห้าแล้ว ไวมากๆอ่ะเซตที่ตรงนี้ครับความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ Adaptive Cruise Control ระยะห่างจากคันหน้าคือใกล้สุดนะครับเขาจะปรับได้ทั้งหมดสามระดับนะ ไหลเข้าไป ไม่มีตัวควบคุมรถให้อยู่ในเลนกลางเลนนะต้องควบคุมพวงมาลัยด้วยตัวเองนะครับแต่ Adaptive Cruise Control เขาเนี่ยจะเป็น Low Speed ด้วยนะแตกต่างกับตัว Triton หรือว่า Triton Athlete นะครับตัวนั้นเนี่ยจะได้แค่ถึงสามสิบแล้วเขาก็จะตัดการทำงานไปเป็นตัวแจ้งเตือนช่วยเบรกฉุกเฉินที่ด้านหน้าเลยแต่ว่าของ Pajero เนี่ยแต่ไหนแต่ไรแล้ว Adaptive ก็คือไหลตามด้านหน้าได้แบบเนียนๆเลยนี่นะครับชะลอตัวแล้ว ชะลอตัวแล้วเมื่อเข้าใกล้คันด้านหน้านะครับนี่ชะลอตัว เออเนียนดีเนียนดีใช้ได้แต่ผมจะรู้สึกว่าการเร่งการชะลอนะครับ Athlete เนี่ย Triton เนี่ยจะมีความเนียนกว่าซึ่งตรงนี้เป็นผลจากการใช้ตัว โอ อี เอ็ม นะครับหรือว่าบริษัทที่ผลิตโมดูลของตัว Adaptive Cruise Control เนี่ยที่แตกต่างกันด้วยระหว่าง Triton แล้วก็ตัว Pajero Sport นะครับถามว่าเนียนไหม Pajero เนี่ยผมว่าเป็นรถ พี พี วี ในกลุ่มที่มี Adaptive Cruise Control ที่ให้มาเจ้าแรกๆแล้วก็ค่อนข้างมีการเร่งชะลอได้เนียนมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเพียงแต่ว่าต้องยอมรับกันว่า Athlete มันเนียนกว่า นะครับเนี่ยไหลเนี่ยคือถ้าเรารู้มุมตำแหน่งกล้องเขาอะเราไหลตามคันหน้าไปได้แบบชิลๆเลยนะครับแม้จะไม่มีตัวควบคุมรถให้อยู่ในเลนกลางเลนก็ตามเนี่ย คือเคน Adaptive Cruise Control มาตลอดเลยนะ เนี่ยชะลอเห็นไหมครับ ก็คือในการเดินทางไกลสบายๆอ่ะ คนนั่งก็ไม่รู้สึกเวียนหัวด้วยใช่ไหมครับพี่แว่นพี่แว่นเออ
ไม่เวียนครับ ไม่เวียน ไม่กระตุก smooth มากเลยฮะ
นะ มันไม่แบบฮึดฮัดฮึดฮัดนะครับ
ครับ
นี่คือ อีกหนึ่งความดีงามแต่ก็ต้องพูดอีกทีว่า Athlete เนียนกว่า Athlete เนียนกว่าจริงๆนี่ไง
มันเหมือนมันเปลี่ยนเกียร์ลงมาเพื่อรอรอบเพื่อให้กดคันเร่งต่อเออ
ครับ หล่อรอบเพื่อดันต่อ เขา พอเป็นหก speed ตัวนี้ครับจะรู้สึกว่าเหมือนที่พี่เอ๋บอกเลยพอเป็นความเร็วต่ำๆอ่ะ
เออ
เขาจะเหมือนแบบคารอบไว้ให้หน่อยหนึ่งเพื่อให้เรากดต่อเนื่องได้อ่ะขออนุญาตปิดตัว Cruise Control ตรงนี้นะครับ
แต่พี่เอ๋มีความรู้สึกชอบแบบนี้นะมันเหมือนเราเปลี่ยนเกียร์แบบเหมือนเปลี่ยนเกียร์เนาะแบบเกียร์
อ่า
manual เองที่จะมีการเปลี่ยนรอบเครื่องได้ยินเสียงรอบเครื่อง
ครับ
ให้รู้สึก
feel แบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยไม่ว่าจะรู้สึกว่าลากขนาดไหนเนี่ย ความนุ่มนวลความ smooth ในตัวใหม่เนี่ยดีกว่าตัวเก่าเยอะมาก
อา อา
นะครับ สองเลนสวนตลอดอย่างที่พี่แว่นบอกเลยสมกับเป็นนักเดินทาง
Dry Triple
เออ สุดยอดนักเดินทาง แสงตรงนี้ครับฟรืด ฟืดเนี่ยแซงได้ยาวๆเลี้ยวแรงมีอาจจะ จริงๆถ้ามองว่าในตัวพวกเครื่องยนต์ที่เป็นสองลิตร สองจุดสี่ ลิตรนะครับที่เป็นเทอร์โบเดี่ยวอ่ะผมว่า อัตราเร่งความทะยานความ smooth ความเนียนของเครื่องยนต์กับเกียร์เนี่ยดีกว่า Fortuner สองจุดสี่ แล้วก็มีพละกำลัง ที่ รู้สึกมีเรี่ยวมีแรงกว่าตัว สองจุดศูนย์ ของเทอร์โบเดี่ยวใน Next Gen Everest ด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องของ feeling การส่งกำลังช่วงล่างพวงมาลัยเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องให้คุณผู้ชมไปลองเองเพราะแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ย Ford ก็พอแล้วชอบสองลิตรเนี่ยแล้วไปเนียนๆ กำลังรอบกลางๆปลายๆไหลๆโอเคหรือว่าฉันซื้อ Fortuner สบายใจ สองจุดสี่ ไม่แรงมากแต่ว่า เหลือเฟือสำหรับการใช้งานแล้ว แต่ที่รู้สึกเลยเนี่ย สองจุดสี่ เทอร์โบเดี่ยวเนี่ยแรงม้าแรงบิดเนี่ยแทบจะเยอะที่สุดในกลุ่ม พี พี วี ด้วยกันแล้วนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้าสี่ร้อยสามสิบนิวตันเมตรหน้าตาอาจจะเหมือนเดิมขับไปก็ไม่มีใครรู้ว่าคุณขับรถเครื่องใหม่นะครับ World Premiere เมื่อวานสดๆร้อนๆไม่มีใครรู้แต่ คนที่อยู่ในห้องโดยสารจะรู้สึกได้เลยว่าคนขับเองก็จะรู้สึกว่ามั่นใจขึ้นเหนื่อยน้อยลงในการใช้งานเหนื่อยน้อยลงในการเดินทางจากเครื่องยนต์ที่ smooth ขึ้นนะครับส่งกำลังได้เนียนขึ้นเงียบขึ้นนะครับแรงสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์ที่น้อยลงรวมถึงนะครับช่วงล่างพวงมาลัยที่รู้สึกได้เลยว่า ช่วงล่างเนี่ยกระชับขึ้น พวงมาลัยที่มีน้ำหนักในการใช้งานเนี่ยคล่องมือกว่าเดิมในการเลี้ยวก็ตามนะครับในการถอยเข้าออกบ้านก็ตามเนี่ยอันนี้อยากให้ไปลองกันว่าเออ feeling พวงมาลัยกับช่วงล่างเนี่ยใครที่ใช้ตัวเก่าอยู่ด้วยนะอยากให้ไปลองกันแล้วมาคอมเมนต์บอกกันดูว่าเออมันต่างจริงหรือว่าเคนมโนไปเองเพราะว่าวันนี้เราได้ลองกันแค่ระยะสั้นๆเท่านั้นเองนะครับกับ New Mitsubishi Pajero Sport ใน Model Year สองพันยี่สิบสี่อุ๊ยแต่มันแรงจริงว่ะ
แรงไหม
แรงมันโอ้โหพอถ้าถ้ารอบมันถึงปุ๊บ
นะ
มันติดเท้ามากเลยอะ
โอ้ยนึกอย่างนี้นะนึกถึงเครื่องที่อยู่ในตัว Athlete เลยนะสองร้อยสี่
อ๋อแต่ตัวนั้นก็ไม่ได้จูนมาแรงนะจูนมาเนียนแต่ว่า แต่ว่ามันไหล feel ไหลคล้ายๆกันเลยคือ
อ่า อ่า
ถ้ารอบถึงปุ๊บเขากวาดเนียนๆเลยเนี่ยเนี่ย เออ Hyper Power กับ Hyper Power เอ็กซ์ ทู เนี่ยมันเหมือนเน้นที่ความ smooth กับการส่งกำลังได้ต่อเนื่องมากกว่าตัวเก่าที่เป็น MIVEC นะ นี่อยากให้ไปลองกันดูนะครับสำหรับ New Mitsubishi Pajero Sport เปลี่ยนใหม่ตรงไหนมีคลิปสรุปให้ด้วยนะครับรอบคันว่าเขาเปลี่ยนใหม่ตรงไหนบ้างพาไปดูพาไปเจาะลึก detail รายละเอียดต่างๆกันว่าตรงไหนที่เพิ่มมาตรงไหนที่หายไปในการเปลี่ยนเครื่องยนต์แบบ World Premiere ครั้งแรกของ New Mitsubishi Pajero Sport ครับวันนี้เคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณพี่เอพี่แว่นมากๆนะครับที่
ครับสวัสดีครับ
ให้เกียรติเข้าซีนน้องนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ